ทางสำนักประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด จันทบุรีค่ะ จัดกิจกรรมสโมสรคนสื่อ เพื่อสร้างและพัฒนาเครือข่ายสื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการผลิตสื่ออย่างรู้เท่าทันสื่อ และสารสนเทศ รวมถึงส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และสร้างสรรค์ปลอดภัย ที่โรงแรม เค พี แกรนด์จันทบุรี นายทองทศมหามนตรี ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด จันทบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมสโมสรคนสื่อ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย เครือข่ายสื่อมวลชนของกรมประชาสัมพันธ์ สิบ จังหวัด เจ้าหน้าที่จากสำนักงานประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม การจัดกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้โครงการสำรวจความต้องการ รับข้อมูลข่าวสารของประชาชน โดยกรมประชาสัมพันธ์ระยะ ยี่สิบ มีเป้าหมายหลัก สี่ ประการประกอบด้วย การรับฟังเสียงประชาชนทุกภาคส่วน และนำข้อมูลมาประกอบการพิจารณากำหนดนโยบาย การส่งเสริมสังคมที่มีภูมิรู้ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน การเป็นผู้นำด้านข้อมูลดิจิทัลและเครือข่ายข้อมูล และการพัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งการจัดกิจกรรมดังกล่าวหวังสร้างและก็พัฒนาเครือข่ายสื่อมวลชน สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการผลิตสื่ออย่างรู้เท่าทันสื่อและสารสนเทศ รวมถึงส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และสร้างสรรค์ปลอดภัย